สวัสดีครับผมพบกับผมยามเย็นครับในรายการ บ้านสวนเราเองครับ
อ้าวไม่ใช่พี่แชมป์น้องปานเหรอ
ไม่ใช่ครับผมตอนนี้เราอยู่ในรายการใหม่ของช่องเรานะครับจะเป็นรายการที่เกี่ยวกับการทำให้จิตใจของเรานั้นสงบร่มเย็นนะผมโดยการจัดสวนนะฮะ
หืมใช่เหรอ
ใช่ครับผมปกตินะช่องเราจะทำเกี่ยวกับสัตว์นะครับไม่ว่าจะคุยกับสัตว์จะเลี้ยงสัตว์นะหรือแม้กระทั่งกินสัตว์นะครับหยอกหยอกหยอกครับผมไม่ได้กินนะฮะ
ฮะ
วันนี้นะครับผมเราก็จะมาจัดสวนนะฮะแบบง่ายๆนะครับตกแต่งหน้าบ้านนะทุกคนนะมาครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับผมนี่ครับโหลครับผมดูครับใสยิ่งกว่าพระจันทร์นะครับนี่ครับผมสั่งทำมาจากอนาคตนะครับราคา 200,000 บาทนะครับผม
หืม
นี่ครับโหลใบนี้นะครับผู้ด่างครับ นี่ครับ ด่างฮะเป็นไงฮะด่างสวยเลยครับผมต้นนี้นะครับราวๆ800,000 บาทนะฮะนี่ครับส่วนดินเผานี้นะครับผมบอกเลยครับ2 ล้านนะครับร้านแรกหาไม่เจอเจอล้านสองครับอันนี้
เอา
ครับผมและดินน้ำมันนะผม10 บาทนะผม
อ้าวทำไมถูกสุดอ่ะ
ก็ยืมน้องมาครับ <laughs> หยอกหยอกครับผมทั้งหมดนี่ก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะทุกคนนะก็ไปซื้อได้นะฮะ
แหมตกใจเลยโหล200,000ใส่กับพระจันทร์ดีด้วย
ฮะ มาครับผม อย่ารอช้าดีกว่าครับเรามาทำกันเลยดีกว่านะฮะ
วันนี้จะทำอะไรเนี่ยสรุป
จะมาตกแต่งหน้าบ้านเนี่ยฮะนี่ฮะก่อนอื่นเลยครับเอาปูด่างนะครับแปะอ่ะ
อ๋อ
นี่ฮะข้างบนดินเผานี่แหละครับ นี่นะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า background เสียงข้างหลังเนี่ยอาจจะดังหน่อยนะทุกคนนะก็ทนฟังกันไปก่อนนะทุกคนเนาะ
เสียงรอบข้างใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ทำอะไร
แปะเข้าไป นี่ให้มันติดกันเลย เรียบร้อยครับดูครับเป็นไงฮะอูดูสวยขึ้นมาครับดูมีราคาขึ้นมานะ
อืมมีราคีเลยอะ
มา ครับผมแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยฮะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเจ้านะบรรยากาศ
ใช่ฮะก็
รายการเลยนะ
ฮะ
บ้านสวนเราเอง
บ้านสวนเราเองฮะนี่ฮะก็บ้านเราเองครับผม
อืมแล้วยังไง
เป็นไงเสร็จแล้วแค่นี้แหละฮะ นี่ดูแล้วเราก็จะเทน้ำลงไปอะทุกคนนะ
เฮ้ยจริงดิแค่นี้เหรอเสร็จแล้วเหรอ
นี่แหละ เสร็จแล้วนี่อันนี้ทุกคนลืมบอกเลยให้ดูต้นนี้หน่อยนะเผื่อใครสังเกตเห็นนะนี่คือต้นลิ้นช้างนะทุกคนนะครับดูครับดูลิ้นช้างครับนะด่างสวยนะฮะดูฮะเป็นไงฮะ
มันจะง่ายเลยขนาดนั้น อืม คนเท่าไหร่เนี่ย
ยอดเลยครับประมาณ1.5 ล้านครับผม
ฮะ
ก็คือร้านแรกไม่เจอครับเดินไปครึ่งนึงเจอครับผม
ล้านห้า
เรามาเทน้ำใส่โหลดีกว่านะ
แล้วยังไงต่อ อ่ะฮะ
นี่เทลงมาเลย
อุ้ยอุ้ยดู
ดูครับดูครับดูครับ
เฮ้ยดูดีมีราคีอ่ะ
ใช่เป็นไงตกแต่งหน้าบ้านง่ายๆฮะ
นี่จะวางหน้าบ้านถามจริง
ใช่ครับผมนะเสร็จแล้ว
วางให้ใครเตะ
ดูเป็นไงเฮ้ยตกแต่งไงแบบมันจะได้ดูดีนะดูหน้าดั้งดูหน้านั่งนะหน้าดั้ง
อ๋อ ดูหน้าดั้ง อ๋อวางบนโต๊ะนี้
ใช่ฮะนี่ฮะพอมีแขกมาก็จะมานั่งตรงนี้กันใช่ไหมเนี่ย
อ๋อรับแขก แล้วเอาต้องเป็นคนแขกด้วยคนจีนได้ป่ะ
เอ้าก็บ้านนี้รับแต่แขกเดียวผมตามชื่อครับผมก็
อ๋อจากการรับแข
ใช่ฮะเป็นไงฮะรับแขกเดียวฮะบ้านนี้
ก อ๋อคนจีนคนต่างชาติอื่นไม่เอาเอาแต่แขก
ใช่ใช่เอาแต่แขกเนี่ยครับอัตบลปตุยครับผมอัตตุย
ภาษาอะไรวะ นอกโลกแล้วเนี่ย
แล้วครับทีเด็ดมาแล้วทุกคนนะ
หืม เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
มาแล้วครับผม เต่าครับไม่ใช่ครับตะภาพครับ
อุ้ยกระตุ้น เฮ้ยสภาพเหร
<laughs> นี่เป็นไงทุกคนดู
อ อ๋อ จะทำที่ใส่สภาพว่างั้นแหมพูดจะดูดีบ้านสวนเราเอง
ใช่ดูเป็นไง เอาวางไว้หน้าบ้านนะ
ภาพไต้หวันนะ
ฮะ
ตะภาพไต้หวันนะ
<laughs> อุ้ยน่ารักอ๋อทำให้เขาอยู่สภาพง่ายๆ
นี่ใช่ ข้างในก็เป็นถ้ำให้เขาอยู่ได้ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้เนี่ย
แหมเราก็ มัวแต่หลงไปว่าจัดสวนจัดเสริญอะไร
อันนี้ก็วางหน้าบ้านได้สวยๆ
ที่แท้ก็ทำที่อยู่ของตะภาพนั่นเองอ่ะโอ้น่ารักจริงๆเลยโอ้ยโอ้ยทำไมท้องเป็นไง
ทองส้มฮะทองส้มผมต้องเลี้ยงตะภาพไต้หวันนะครับตะภาพไทยไม่ได้นะผม
เออท้อง อ้าว เป็นไรอ่ะ ส้มจีนติดคอ
ไม่ใช่ครับผม
เอาเจ็บคอ
เจ็บคอเจ็บคอแสบเจ็บหน่อยๆอ่ะฮะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เออก็น่ารักดีทำง่ายอะโหลก็สวยด้วยอ่ะ
นี่เป็นไงเขาเข้ามาอยู่นะเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยถามจริง อุ้ยจริงด้วยอ่ะ ดูดิเขาอยู่เลยมันสบายเลยนะตัว
เห็นปะ
สบายเลยถ้าทางจะชอบนะเออดีอ่ะ
อ่าฮะ ครับผมสำหรับใครที่เลี้ยงสัตว์นะครับก็อย่าลืมดูแลเอาใจใส่เขาดีๆนะครับหาที่อยู่ดีๆให้เขานะทุกคนนะ
แบบนี้ไง
และสำหรับวันนี้นะครับสำหรับรายการ อะไรนะ
บ้านสวนเราเอง
อ๋อครับบ้านสวนเราเองนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่กันในรายการในช่วงหน้า
ตั้งเองหรือเอง
อัถุย ครับผมเอาไว้พบกันใหม่ในช่วงหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
ไม่ต้องทำเสียงเข้มเลย
ปิดช่องครับ
ดูเหมือนนก
อ๋อเหรอไม่เห็น
นี่สวยกว่า
นี่น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวตอนเช้ามีแดด
อยากออกไปจากที่นี่
เขาก็จะขึ้นมาอาบแดด
อืม เข้าใจแล้วมันต้องเว้นเอาไว้ใช่ไหม แต่แม่ดูท่าทางเขาเหมือนไม่อยากอยู่ในนี้
เขาอยากอยู่ไงน่ะเป็นไง
อ๋อเอามาดูหน้าตาก่อน
อือฮึ
มา มาดูแป๊บดูแป๊บ
น้องก็ดุไหมเนี่ยอยากลองจับอะ
อุ้ยตัวอะไรเนี่ยซื้อมา
หยอกหยอกกันทุกคนตัวละ20ฮะซื้อมาจากวัด
ฮะ
<laughs> หยอกหยอก
อุ้ย
อุ้ยเดินไวเดินไว
น่ารักน่ารักโอ้
อุ้ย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 
โห
อุ้ยเดินไว
เดินเก่งนะ เดินเก่ง
ดูคอเขายืดยาวมากเลยนะ
จับได้ไหม
ฮะ
จับได้ไหม
ก็ได้อะ
มา นี่ โอ้ โอ้ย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 น่ารัก อ่ะจับจับจับไม่จับไม่จับไม่ เนี่ยอ๋อต้องจับแบบนี้อะพี่แอม
เขาอยากจะเข้าถ้ำแล้ว
อืมน่ารัก
ไป
โอ้ยืด